อุทาหรณ์เกิดอุบัติเหตุตำรวจจับหนุ่มใส่กุญแจมือทั้งที่ไม่ผิด สุดท้ายเสียชีวิตเพราะว่าไม่นำส่งโรงพยาบาล สวัสดีครับ มาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับในช่วงรู้ข่าวทันกฎหมายกับทนายอานนท์เชื้อสัตบงกช เกิดเหตุสะเทือนใจและถือว่าสะเทือนวงการยุติธรรมอีกก็ว่าได้ เมื่อมีเหตุการณ์เกิดขึ้นนะฮะที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี เมื่อช่วงวันที่ 22 พฤศจิกายนนะครับเวลา 19.06 นาฬิกา เมื่อนายธนวัฒน์นะครับมีการขับรถไปซื้อกับข้าวให้ภรรยา ในขณะที่ขับรถไปนะครับปรากฏว่ามีรถเด็กผู้หญิงอายุ 18 ปี มีการเลี้ยวรถยูเทิร์นหลังจากยูเทิร์นมีการขับตัดเลนเข้าไปนะครับตัวคุณธนวัฒน์มีการขับมาเลนตรงรถจึงเกิดพุ่งชนกัน ทั้งสองฝ่ายมีการกระเด็นไปคนละทิศคนละทาง ส่วนเด็กผู้หญิงนะฮะเมื่อล้มลงไปก็มีทางรถมูลนิธิรถโรงพยาบาลมารับตัวไปส่งโรงพยาบาลส่วนคุณธนวัฒน์ก็ล้มนะฮะฟุบหมดสติตอนแรกก็ไม่เชิงหมดสติก็มีชาวบ้านมีการมาพยุงเข้าไปข้างทาง ปรากฏหลังจากนั้นตำรวจมารับตัวไป ซึ่งเหตุการณ์นะฮะหลังจากตำรวจรับตัวไปเนี่ยแทนที่ว่าจะนำส่งโรงพยาบาลแต่มีการจับใส่กุญแจมือ ใส่กุญแจมือก็คือคุณธนวัฒน์เนี่ยมีอาการมึนงงเพราะว่าเกิดอุบัติเหตุลุกขึ้นมาขาแข็งบังคับให้นั่งก็ไม่นั่งนะฮะก็ตำรวจมีการผลักให้ขึ้นหลังกระบะใส่กุญแจมือนะครับเอาขึ้นหลังกระบะไป ก็ หลังจากเอาไปก็มีการเอาไปทำการทดสอบตรวจปัสสาวะ5ชั่วโมง ตรวจแอลกอฮอล์ตรวจปัสสาวะคือตำรวจมาทีหลังไงไม่ทราบว่าใครผิดใครถูก เข้าไปควบคุมตัวคุณธนวัฒน์ คือได้รับการกระทบกระเทือนทางสมองนะฮะก็ไม่สามารถที่จะนั่งได้ขาตึงนะฮะน่าจะสมองกระทบกระเทือนตำรวจพยายามจับสุดท้ายล็อกกุญแจมือเอาผลักขึ้นหลังรถนะฮะรถตาโล่ของตำรวจ พอไปทีนี้ปรากฏว่า5ชั่วโมงผ่านไปก็มีการทดสอบตรวจแอลกอฮอล์ตรวจปัสสาวะสุดท้ายเลือดทะลักปากทะลักจมูกนะครับจึงรีบนำส่งโรงพยาบาลแต่ปรากฏว่าเสียชีวิต ซึ่งภายหลังมีการเปิดกล้องวงจรปิดจึงทราบว่าเด็กผู้หญิงเป็นฝ่ายผิดนะฮะเพราะมีการเลี้ยวรถกลับแล้วก็ตัดเลนคุณธนวัฒน์มาเลนตรงเกิดการชน พอชนเสร็จก็คือกระเด็นไปในข้างทางทั้งสองคนแต่รถพยาบาลมารับน้องผู้หญิงไปรักษาแต่ส่วนคุณธนวัฒน์ก็ถูกจับควบคุมตัว นะฮะถือว่าเป็นการตายในระหว่างการควบคุมของเจ้าพนักงานตำรวจ ตรงนี้ทั้งทางฝ่ายชาวบ้านเราและก็ประชาชนทั่วไปเนี่ยต่างกังขานะฮะว่าตำรวจทำไมทำอย่างนี้แทนที่จะนำส่งโรงพยาบาลทำไมต้องไปควบคุมแถมเป็นการควบคุมผิดตัว เกิดอะไรขึ้นในคดีนี้นะครับ เรื่องนี้นะฮะมันควรที่จะเป็นอุทาหรณ์หลายๆคนเวลาญาติพี่น้องเราเกิดอุบัติเหตุตำรวจมีการมาถึงที่เกิดเหตุมีการจับมีการควบคุมตัวนะฮะใช้ปวิอาญา แต่ชาวบ้านเราบอกให้ไม่รู้เรื่อง มันจะต้องไปยังไงซึ่งเรื่องนี้เราต้องมาศึกษานะฮะต่อไปเกิดอุบัติเหตุเฮ้ยตำรวจทำมั่วนะครับแล้วชาวบ้านไม่ได้รับความเป็นธรรมตำรวจถ้าทำไม่ถูกต้องก็ทำให้เกิดความไม่เป็นธรรม นะฮะชาวบ้านอาจจะเสียหายถูกจำกัดสิทธิเสรีภาพเรื่องนี้ลองมาศึกษากันดูนิดหนึ่งนะฮะ ปกติในการที่เกิดอุบัติเหตุหรือเกิดเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่ อำนาจเบื้องต้นในการที่ตำรวจจะสามารถจับกุมตัวผู้ต้องหาหรือควบคุมตัวชาวบ้านนั่นคือจะต้องมีเหตุในการจับ เหตุในการจับนะฮะเขากำหนดไว้ตามปวิอาญามาตรา 78 นะครับ จะจับได้จะต้องมีกรณีความผิดซึ่งหน้าเท่านั้นคำว่าความผิดซึ่งหน้าคือคุณจะต้องเห็น นะครับแต่การที่ว่าคุณไปถึงเหตุการณ์มันผ่านไปแล้วเหมือนเช่นกรณีนี้พอไปถึงปั๊บบอกเขาชนกันเรียบร้อยไม่รู้ใครผิดใครถูก การจะเข้าจับกุมนะฮะถึงใส่กุญแจมือตรงเนี้ย มันจะต้องเห็นเหตุ ซึ่งในการปฏิบัติในครั้งนี้ยังมองว่าเจ้าหน้าที่ไปถึงหลังเกิดเหตุแล้วนะฮะจึงมีการจับกุมตัวซึ่งมองดูว่ามันยังไม่น่าที่จะถูกต้อง ส่วนหลังจากพฤติการในการที่จับกฎหมายปวิอาญาตามมาตรา 83 ก็ยังกำหนดว่าคุณจะต้องมีการแจ้งข้อกล่าวหานะครับ เบื้องต้นจะต้องสั่งให้ผู้ถูกจับไปที่สถานีตำรวจ นะแล้วก็ในการจับจะต้องมีการแจ้งนะฮะว่าคุณจะต้องถูกจับต้องไปที่ทำการคุณมีสิทธิ์ที่จะพบทนายความ2 ต่อ 2 มีสิทธิ์ที่จะให้การหรือไม่ให้การก็ได้คำให้การจะเป็นพยานหลักฐานในชั้นศาล ตำรวจผู้จับจะต้องแจ้งเขา นะครับและนอกจากนั้นในการที่เขามีพฤติการจะหลบหนี ทางปวิอาญามาตรา 83 นะครับก็จะให้อำนาจในการที่จะใช้วิธีและการป้องกันเพื่อไม่ให้เขาหลบหนีเท่านั้น แต่กรณีเขาไม่ได้หลบหนีอันนี้ก็แค่พาตัวไปนะครับเป็นวิธีที่ถูกต้อง นอกจากนั้นตามมาตราปวิอาญามาตรา 84 คุณจะต้องจัดให้มีการรักษาพยาบาลนะครับในกรณีว่า เห็นว่าจำเป็นว่าผู้ถูกจับเนี่ยควรที่จะต้องได้รับการรักษาพยาบาลคุณจะต้องจัดให้เขาได้รับการรักษาพยาบาล นะครับ ตรงนี้ก็ต้องมองดูนะครับว่าในการดำเนินการของตำรวจครั้งนี้กระทำถูกต้องไหมนะมึงมีอำนาจในการจับไหม 2. เมื่อจับแล้วคุณได้ปฏิบัติถูกต้องตามมาตรา 83 ไหมแล้วก็มาตรา 84 คุณจะต้องมีการจัดให้ทำการรักษานะครับในกรณีที่จำเป็นนอกจากนั้นคุณจะต้องแจ้งญาติเขา แต่ถ้ากรณีคุณปฏิบัติไม่ถูกต้องนั่นคือคุณจะต้องรับผิดชอบทั้งหมด ซึ่งในเคสนี้ถ้าจะมามองดูนะครับว่า ในกรณีเกิดเหตุตำรวจมาถึงก็หลังจากที่เหตุการณ์ผ่านไปแล้วซึ่งอำนาจจับแทบจะไม่มีนะครับ 2. ในการจับคุณก็ไม่มีการแจ้งไม่มีการบอกว่าให้เขาไปไม่มีการแจ้งสิทธิ์ไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหานะฮะ คุณจะแจ้งได้ยังไงก็ในเมื่อคุณไม่เห็นเหตุการณ์ว่าใครผิดใครถูกนะครับตรงนี้ก็ต้องถือว่าเป็นขั้นตอนที่ไม่น่าที่จะถูกต้อง ส่วนในการที่เอาตัวไปตรวจปัสสาวะ โดยปกตินะครับการตรวจปัสสาวะจะต้องมีเหตุอันควรเชื่อแต่อยู่ๆว่าคุณเอาจับเขาไปตรวจเลยเนี่ยมองดูว่ามันก็ถือว่าเป็นใช้อำนาจที่เกินไปนอกจากนั้นผู้ที่ทำการตรวจจะต้องมีอำนาจในการตรวจ คือจะต้องมีบัตรป.2 นะ แต่การที่คุณเอาตัวเขาไปกักไว้5ชั่วโมงแล้วก็มีการทำการตรวจปัสสาวะ ตรงนี้หากกระทำไม่ถูกต้องก็ต้องถือว่าเป็นขั้นตอนปฏิบัติโดยไม่ชอบ157นะครับ ทีนี้ถ้าจะมองดูว่าในขั้นตอนเนี่ยครับถ้ากรณีว่ามีการตาย ตำรวจเขาจะต้องมีการทำการชันสูตรพนักงานสอบสวนจะต้องติดต่อพนักงานอัยการติดต่อแพทย์เพื่อที่จะเข้าทำการชันสูตรพลิกศพแล้วอัยการจะต้องยื่นคำร้องไปที่ศาลเพื่อทำการไต่สวนนะฮะหาสาเหตุการตาย ตรงนี้ก็ต้องมาดูกันอีกว่าศาลจะสั่งว่าตายเพราะสาเหตุอะไร แต่เบื้องต้นนะฮะในการที่เกิดเหตุการณ์ในครั้งนี้ญาติพี่น้องซึ่งบอกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรม ก็สามารถที่จะใช้สิทธิ์ได้ นะโดยเบื้องต้นถ้าเกิดว่าเป็นการตายโดยที่ตำรวจปฏิบัติไม่ชอบเราก็สามารถไปแจ้งความดำเนินคดีได้ที่สถานีตำรวจนะครับนอกจากนั้นเราสามารถร้องไปที่ปปช.ได้ปปท.นะครับว่าเป็นการปฏิบัติโดยไม่ชอบทำให้ญาติพี่น้องเราถึงแก่ความตาย นะนอกจากนี้ก็สามารถร้องเรียนไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือผู้บังคับการจังหวัดเพื่อให้ทำการตรวจสอบว่าเป็นการปฏิบัติโดยไม่ถูกต้องตามระเบียบซึ่งในการตรวจสอบวินัยนะฮะก็มีการร้องเรียนมีการตรวจสอบกันต่อไปว่าทำถูกต้องตามขั้นตอนตามระเบียบของตำรวจหรือไม่ แต่ถ้าเกิดญาติพี่น้องเกรงจะไม่ได้รับความเป็นธรรมตั้งทนายฟ้องไปเลยนะฮะฟ้องไปที่ศาลอาญาทุจริตนะว่าเป็นการกระทำโดยไม่ชอบ ซึ่งตรงนี้นะฮะถ้ามองตรงๆแบบไม่ต้องโลกสวยเลยนะถ้าให้ทนายปรับข้อหาในการฟ้องทนายก็จะมาแพนรูปคดี แต่ในส่วนเรื่องนี้ทนายอานนท์ยังมองนะฮะ1การจับโดยไม่ชอบ นั่นคือก็ถือว่าคุณจะมีความผิดตามมาตรา157 2ไปบังคับใส่กุญแจมือเขาก็ถือว่าเป็นการกระทำการเกินกว่าเหตุนะฮะ ถ้ามองดูคือมาตรา86ห้ามไม่ให้ใช้วิธีควบคุมเกินกว่าความจำเป็นแห่งกรณี ซึ่งการจับใส่กุญแจมือทั้งที่ว่าคดีอุบัติเหตุมันก็เกินไปนะครับ ตรงนี้ทนายอานนท์ฟ้องแน่ถ้าให้ผมปรับข้อหานะผมจะฟ้อง157ฟ้อง การควบคุมเกินกว่าเหตุ นอกจากนั้นการบังคับให้เขาขึ้นรถใส่กุญแจมือตัวนี้ 309 ข่มขืนใจให้ผู้อื่นกระทำการหรืองดเว้นกระทำการหรือจำยอมต่อสิ่งใด ตรงนี้ 309 นอกจากนั้นเท่าที่ผมมองดูคือน่าจะเป็นการกักขังหน่วงเหนี่ยวทำให้เสื่อมเสียอิสรภาพ ตรงนี้น่าจะเข้าข่ายเพราะคุณเอาเขาไปขังอยู่ตั้ง 5 ชั่วโมง จนเขาถึงแก่ความตาย โดยเหตุในการควบคุมตัวก็ไม่ได้กำหนดไว้ชัดเจนว่ามีอำนาจในการควบคุมเรื่องอะไร นะเขาผิดอะไรจึงมีอำนาจในการที่จะไปควบคุมเขาอยู่ขนาดนั้น ทั้งที่ว่าคุณไม่มีอำนาจจับมาแต่แรก สุดท้ายที่ผมมองดูว่าการที่คุณไม่นำตัวเขาส่ง โรงพยาบาล ทั้งที่ว่าคุณไม่มีอำนาจจับ ไม่มีอำนาจในการควบคุม ตรงนี้อาจจะถือว่าเป็นการกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ทนายสามารถที่จะฟ้องยิงตรงไปที่ศาลอาญาทุจริตได้เลย ในเขตชลบุรี นะครับ ตรงนี้ก็ต้องมามองดูว่าญาติพี่น้องเขาจะยินยอมไหม หนึ่งก็แจ้งความดำเนินคดีเพื่อให้อายุความสะดุดลงก่อนนะครับ ข้อหาบังคับให้กระทำการ และข้อหาหน่วงเหนี่ยวกักขัง ตรงนี้อายุในการแจ้งความจะแค่ 3 เดือน แต่ในส่วนของวินัยก็ร้องกันไป แต่ถ้าเกรงไม่ได้รับความเป็นธรรมก็สามารถฟ้องร้องเองได้ พฤติการที่เกิดขึ้นนะฮะ อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นแต่ละครั้ง ถ้ากรณีว่าชาวบ้านเราไม่มีความรู้ไม่มีพื้นไม่มีเบสิก ก็อาจถูกดำเนินการหรือได้รับการปฏิบัติโดยที่ไม่เป็นธรรมขึ้นมาได้เหมือนกัน แต่ส่วนเจ้าหน้าที่ถ้าเกิดคุณขาดการศึกษาขาดการปฏิบัติ นะฮะ ใช้วิธีการเดิมๆที่เคยทำมา ชาวบ้านเขาก็อาจจะกระทบถึงสิทธิ์เขาไม่ได้รับความเป็นธรรม ฉะนั้น ประชาชนเราก็ควรหมั่นศึกษานะฮะ ในกฎหมายเบื้องต้นในการที่เราจะได้รับการคุ้มครอง ในขณะเดียวกันทางเจ้าหน้าที่ก็ควรที่จะมีการอัปเดต มีการศึกษาวิธีปฏิบัติใหม่ๆด้วย ไม่ใช่ว่าใช้แต่วิธีการเดิมๆที่เคยทำมา สุดท้ายผลเสียจะไปตกอยู่กับชาวบ้านเขานะฮะ ว่าได้รับการปฏิบัติที่ล่วงละเมิดต่อสิทธิ ตรงนี้ก็ฝากเป็นความรู้ไว้นะครับ มีเคล็ดสาระความรู้ดีๆ ทนายอานนท์ก็จะแวะมาให้ความรู้กันอีกครั้งหนึ่ง สำหรับวันนี้คงขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ